ไอ้ความหมายของชีวิตตรงเนี้ยค่ะ ถ้าใคร มันไปลิงก์กับเรื่องพวกความฝันอะหรือว่าเป้าหมาย เวลาคุณเป็นความฝันหรือว่าเป้าหมายอะค่ะ เลยฟ้าเคยไลฟ์ไปก่อนหน้านี้นะ สมมติว่าบ้านรถ อันนี้คือสิ่งที่เราต้องการถูกไหมคะ เราต้องอาจจะต้องมาลิงก์ว่างานที่เราทำอะค่ะ เป็นงานแบบประมาณไหนด้วยนะ แล้วให้ความฝันหรือเป้าหมายนั้นนะคะ ยึดโยงกับผู้คน เพราะว่ามันมันจะมีความหมายต่อการมีชีวิตอยู่ แต่ถ้าเราอะรู้สึกว่าเราจะเอาเป้าหมายเนี้ย เพราะว่าเราจะเอาอันนี้อะ มันจะเข้าสู่เลนไล่ล่า แต่เมื่อไหร่ก็ตามค่ะ ที่เราเปลี่ยนเป้าความฝันของเราอะ ให้มันเกี่ยวข้องกับคน เราจะรู้สึกว่าหัวใจเราจะใหญ่ขึ้น เพราะว่าเราแบบไม่ได้ทำเพื่อตัวเราเอง แต่สุดท้ายสิ่งที่เราได้มันจะเป็น เขาเรียกอะไรอะ ผลพลอยได้ ไม่ใช่ปลายทาง สมมติว่าเราช่วยคนสักล้านคนเงี้ย เราก็มีเงินอยู่แล้วอะ เออ เข้าใจป่ะ แต่ว่าไม่ ไม่เอาเป้าหมายเป็น เป็นสิ่งที่เป็นแค่สิ่งที่เราอยากได้ค่ะ แต่ขยายออกไปนิดนึง ว่าสิ่งที่เราอยากได้อะค่ะ มันจะทำงานอะไรที่เกี่ยวข้องกับใครได้บ้าง หรือว่าแก้ แก้ปัญหาให้ใครได้บ้าง เออ เพราะว่าอันเนี้ยมันทำให้เรารู้สึกว่าเรามีความหมายในการใช้ชีวิต แล้วมันทำให้เราอะแบบวิ่งมาราธอนได้